อ้าวพร้อมสามพัน อ้าว โอ้โห พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วลบก่อน โอ้ อันนี้มา จาก ไหนพิจิตรหรือที่ไหนนะหรือกาฬสินธุ์ไม่ไม่แน่ใจ สวัสดีครับ วันนี้เราได้ต้อนรับนาวาร่านะครับควันไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะครับ ออกเป็นลูก จากการตรวจสอบนะฮะมีตัว วี จี เอส เสียแล้วก็เทอร์โบไม่เปิดครั้งแรกฮะหลังจาก เราเปลี่ยน วี จี เอส เสร็จเรียบร้อยเทอร์โบเปิด เปิดเสร็จเรียบร้อย มาทดสอบควันดำปรากฏว่าควันดำมาก เราจะให้เจ้าของรถแนะนำ ว่ามาจากไหนแล้วก็ โครงการนี้ใครเป็นผู้แนะนำครับสวัสดีครับอาจารย์ครับแนะนำตัวเองนะฮะ
ครับสวัสดีครับผม ชื่อฉกาจทองพิจิตรนะครับมาจากสัตหีบนะครับ
ครับ
อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ
ครับผม
ก็มาครั้งนี้ก็มาแข่งขันกีฬาที่นครสวรรค์โดย อาจารย์สถิตทองไทยท่านมาซ่อมเมื่อวันที่สิบเก้าใช่ไหมพี่
ครับ
ก็เลยท่านแนะนำว่า พอผมบอกว่าสภาพรถของผมนี่ควันดำมากก็วิ่งไม่ออกอะไรแกท่านแนะนำว่าอย่างไรก็มาลองดู
ครับผม
ที่อู่นะครับว่าให้ช่างแนะนำดูครับ
ครับ
ก็ตามที่เห็นสภาพ
ที่เห็นเนี่ยอาจารย์คิดว่าหายไหมควันดำ
<laughs> ก็ยังยังไม่ไม่ไม่นั่นทีครับตอนยังยังต้องเห็นอีกครั้งหนึ่งครับอาจารย์ครับพี่
ต้องต้องหลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อย
ครับครับ
แล้วทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะ
ครับครับ
ครับผม
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการนำรถคันนี้เข้าโครงการ
ครับครับ
แล้วคอยติดตามว่าหายหรือไม่ครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับ
ครับนาวาร่าของอาจารย์มาจากสัตหีบนะ
ครับ
ครับ ควันดำหรือเปล่าต้องดูนะตอนตอนหัวเรื่อง หลังจากเข้าโครงการทั้งหมดหกสอนะครับมีล้างหัวฉีดเคลือบบ่าวาล์ว เคลือบเครื่องยนต์ถ่ายน้ำมัน power เคลือบเกียร์เฟืองท้าย การทดสอบภาคสนามเป็นอย่างไรเป็นไงฮะการขับขี่
ครับ ก็ ฟันดำหายแล้วก็เครื่องแรงขึ้นนะครับก็วิ่งแล้วก็ <laughs> ติดเท้า <laughs> เหยียบที่เท้าครับครับครับก็รถพุ่งขึ้นแล้วก็ควันดำที่ ที่ดำมาก <laughs> หายไปนะครับก็ ขอบคุณร้านนะครับที่ให้ให้ความ ซ่อมทำนะครับ ครับ
เป็นหน้าที่ครับที่ต้องดูแลครับ
ครับ <laughs> ครับ
เพราะโครงการของรวมช่างด้วยใจรวมช่างซ่อมรถยนต์นั้นต้องการกำจัดควันดำให้ได้มากที่สุด
ครับ
เท่าที่จะทำได้จะมีอาจารย์ช่างทั่วประเทศทำโครงการนี้อยู่
ครับ
ครับยังขาดสัตหีบยังไม่มี
อ่าครับ <laughs> ครับ
แต่ยังมีที่ระยองมีชลบุรีมีพัทยา
อ๋อ
บางละมุงมีหมดนะตอนนี้
ครับ ยังไงก็เดี๋ยวก็ผมไปใช้บริการแล้วก็จะได้แนะนำเพื่อนเพื่อนเพื่อนฝูงที่รู้จักครับว่า
ครับ เพราะว่าเราไม่ต้องถอดปั๊มไม่ต้องถอดหัวฉีด
อ่ามา ครับ
นะ เรา ใช้น้ำยารักษา
ครับ
เพื่อลดค่าใช้จ่ายแต่สิ่งหนึ่งที่ได้มาควันดำหายแน่นอนอัตราเร่งดีขึ้น
ครับ ครับใช่ใช่ ครับ
แล้วช่วยตรวจสอบ การ สิ้นเปลืองน้ำมันให้ด้วยนะครับ
ครับครับ
ตอนขามาขากลับดูจะต่างกันมาก
ครับครับได้ครับ
ครับ แล้วก็สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงคนที่ใช้รถนาวาร่าเหมือนอาจารย์ที่มีอาการไหมครับ
<laughs> ก็ ถ้าถ้าอ่ารถ ใครใช้นอวาร่าที่เป็นอาการเหมือนผมก็ ก็มามาลองมาเช็คดูตามร้านที่ทางทางร้านแนะนำนะครับก็ขอให้ทุกคน
ในโครงการ
ลองลองเช็คสภาพรถก่อนเดินทางทุกครั้งนะครับถ้าเกิดปัญหาแล้วก็
ครับ โทรเข้ามาแล้วอยู่จังหวัดอะไร
ครับ
แล้วจะบอกว่าที่จังหวัดนั้นมีอู่ไหนบ้างเราจะให้ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์ให้
ครับ อ่าได้ครับ ครับ
จะได้ไม่ต้องไปเสีย ค่าน้ำมันเดินทาง
ครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวอาจารย์ต้องไปตัดสินต่อใช่ไหมฮะ
อ่าแต่ที่ต่อที่นครสวรรค์ต่อครับ
ครับ
ครับ
ก็สิ้นสุดวันที่สามสิบ
วันสามสิบครับมันก็ผ่านทางนี้
ครับขอให้เดินทางปลอดภัยครับ
<laughs> ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ